สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเบนิมารุไฮเปอร์แม็กซ์นะครับปรับ status เรียบร้อยนะครับหลักๆเบนิมารุเนี่ยปรับเรื่องของแร่นั่นเองนะใช้แร่ลดลงนะครับส่วนค่าแฝงเบื้องต้นนะครับเป็นความสามารถ hyper นะมีการปรับ buff เล็กน้อยนะครับเป็นข้อมูลเชิงลึกนะในเกมไม่ได้บอกนะครับตัวนี้ดราม่าค่อนข้างจะเยอะผมขอเล่านิดนึงแล้วกัน ไม่ทะลุเท่ากับกากครับผมให้บทสรุปง่ายๆนะไม่ต้องเถียงกันเยอะนะครับไม่ชอบข้ามเลยนะครับให้คนที่เขาเห็นว่าเฮ้ยตัวแบบนี้มันก็เก่งอยู่นะครับหรือว่าชอบในตัวละครเป็นการส่วนตัวนะครับคือบางคนเนี่ยทีมอาจจะแบบโหดจัดๆนะครับแล้วก็เฮ้ยตัวนี้อาจจะไม่สามารถแทรกทีมเขาได้ก็ฟันธงไปว่ากากปรากฏว่าคนเล่นใหม่ๆเขาได้ยินเขาแบบอ้าวตัวนี้กากเหรอเขาก็เสียโอกาสนะคือตัวแบบนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะเก่งอยู่เหมือนกันนะคือตัวยิงทะลุเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเก่งนะบางตัวยิงจากหน้าไล่ไปหลังนะยิงแคบบ้างนะครับยิงไม่เข้าบ้างนะครับความแม่นยำต่ำเนี่ยมันก็ไม่เก่งก็มีเหมือนกันนะส่วนตัวไม่ทะลุนะครับที่ข้ามหลังอย่างทนายเนี่ยไอ้ที่หลักผมก็ใช้อยู่นะ4 ปีแล้วนะครับข้ามหลังเนี่ยมันก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่า แนวคิดแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันไม่ชอบก็ข้ามไปเลยนะครับอย่าไปบอกว่ากากเพราะว่า ทีมบางคนเนี่ยเขาอาจจะต้องการ Ranger แบบนี้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องของความเก่ง Ranger นะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมแล้วกันนะคือบางคนอาจจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะจินตนาการแบบอะไรก็ได้แบบขอนู่นขอนั่นขอนี่นะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดนะครับ เรื่องของทีมผู้พัฒนานะครับเขามีหลายทีมนะมีทีมญี่ปุ่นนะครับมีทีมเกาหลีใต้มีทีมนั้นทีมนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยแนวความคิดอาจจะมีความแตกต่างกันเขาต้องหาจุดลงตัวนะว่า Ranger เนี่ยจะไปลงตัวที่ตรงไหนแน่นอนแหละเขาต้องมีแนวความคิดที่เราเข้าไม่ถึงนะครับผมกับ GM ไทยเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเคยถกกันนะครับคิดเห็นตรงกันนะว่าเฮ้ยทำไม Ranger บางตัวเนี่ยมันถึงออกแบบมาแล้วแบบออกแบบดีนะครับแต่แบบกากไปเลยอันนี้เน้นไปที่โคโรโบ Ranger แล้วกันนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวปกติกับโคโรโบ Ranger นะครับแสงมืดเนี่ยส่วนใหญ่จะเก่งส่วนใหญ่จะเก่งนะตัวไม่เก่งนี่ค่อนข้างจะน้อยมากครับอ่ะเน้นไปที่โคโรโบ Ranger แล้วกันนะครับคือทุกอนิเมะเนี่ยมันต้องมี FC ของตัวละครบางตัวนะครับบางตัวเนี่ยในอนิเมะเฮ้ยมันเก่งนะแต่ทำไมมันเป็น Ranger มันถึงกากนะครับบางตัวเนี่ยใช้คำว่ากากแบบนำมาใช้งานไม่ได้เลยนะครับตรงเนี้ยนะครับเป็นจุดที่ผมมองว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำให้แบบพอจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นจุดเด่นของแต่ละตัวให้มันใช้งานได้นะครับเผื่อผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาแบบว่าเฮ้ยได้มาเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่นะครับหรือว่า เก่งชนิดที่ว่าให้มันมีความแตกต่างทีมแต่ละคนจะได้แบบเฮ้ยมีตัวละครหลากหลายบ้างไม่ใช่แบบมากองกันแบบตัวเดิมๆนะแต่ผู้พัฒนาเขามองว่าให้เป็นแค่ตัวสะสมก็พอแต่หลังๆเริ่มมีการปรับแล้วนะ Ranger อย่างน้อยให้มี damage หนักๆครับอาจจะไม่ทะลุนะแต่มี damage ให้แบบว่าลีกเริ่มต้นเนี่ยใช้งานได้อนาคตรอดูแล้วกันนะว่าเรื่องแบบนี้จะพัฒนานะครับจะปรับปรุงไปในทิศทางไหนนะครับส่วนตัวเก่งเนี่ยมันต้องมีขีดจำกัดในความเก่งแน่นอนเกมนี้นะมันต้องมีตัวที่ OP จัดๆนะครับแต่ว่า นับนิ้วได้ มันเป็นเรื่องของเงื่อนไขบางอย่างนะ ระหว่างผู้พัฒนานะครับกับทางเจ้าของลิขสิทธิ์ อันนี้เราก็ไม่สามารถบอกเชิงลึกได้มากนะครับ ส่วนเกม Ranger เนี่ยอาจจะไม่เหมือนเกมอื่นที่แบบว่าตัวละครใหม่ OP ไปเลยนะครับ เป็นแบบติด meta ไปเลยนะครับ แล้วถึงวันหนึ่งก็ nerf ก็คือ nerf ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะหลีกทางให้ตัวใหม่ขายได้ แต่เกม Ranger จะไม่ค่อยเป็นแบบนั้นนะ คือถ้าสมมุติว่าเราทำให้มัน OP จัดๆมากเกินไปเนี่ย คนเปิดไม่ได้นะครับ ก็จะแบบรู้สึกไม่พอใจ ผ่านเลิกเล่นมีทุกรอบครับผ่านเลิกเล่นแบบเปิดไม่ได้เลิกเล่นนะครับ ส่วนตัวที่ OP จัดๆแล้วไป nerf ในอนาคตเกมนี้เขาก็ไม่ได้บอกหรอก ส่วนใหญ่ก็จะมีคนออกมาทดสอบ อาจจะมีคิดไปเองบ้าง หรืออาจจะมีเรื่องจริงบ้างนะครับ คนที่เปิดได้ก็จะแบบอ่ะไม่พอใจเราปั้น max ไปแล้วทำไมมาทำแบบนี้นะ คือเอาง่ายๆนะทำอะไรก็ไม่มีใครพอใจไปซะทั้งหมดนะครับง่ายๆนะครับ คือถ้าเกิดแบบตัว OP จัดๆมันมีเยอะมากบางคนบอกว่าทำไมไม่ทำให้แบบเก่งมันทุกตัวไปเลยนะครับ คือถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยผู้พัฒนาเขาจะปวดหัวนะ ว่าตัวที่ออกมาใหม่ทำยังไงให้มันแบบต้องเก่งกว่าเดิมนะครับ ต้องทำออกมาให้มันขายได้ อย่างในอดีตเนี่ยดาวินชีครับมีดาวินชีถ้าก็มี Ranger ใหม่ทุกตัว ยุคนั้นเนี่ยผู้พัฒนาปวดหัวมากเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger นะครับมันต้องมีขีดจำกัดบ้างตัวนี้ก็เลยไม่ทะลุอมตะ ซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่าขอไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปรับไปแล้วเนี่ยต้องมีคนด่าเยอะแยะมากมายนะเขาก็เลยอ่ะปรับในส่วนที่มันปรับได้นะครับก็คือเรื่องของแร่นั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันที่ status ดีกว่านะเบนิมารุเป็นไหวพริบไม้นะครับพลังเวทโจมตีเดิม Hyper Max เนี่ยก็เกือบจะ1.8 ล้านสูงมากนะ Ultra Max ทดสอบไปแล้วนะครับตีหนักโฮกเลยทีเดียวนะ พลังชีวิตนะครับ5ล้าน6นะครับก็ถือว่าเยอะนะตำแหน่งยืนก็ดีครับ360 ก็ค่อนๆไปไกลนะครับ 88 เคลื่อนที่ก็ไม่ได้ช้านะ ความเร็วในการโจมตีก็สูงครับ cooldown Ranger นะครับ Ultra 9 Hyper 13 Max ก็จะหารครึ่งนะครับแร่ธาตุปรับไปเรียบร้อยนะ ร่าง Ultra นะครับ 1670ปรับลงมาเหลือ 1510 นะครับ Hyper 1530ตอนนี้ก็เหลือ 1380แร่ก็จะใช้แบบ น้อยๆครับ ก็ถือว่าดีนะ skill หนึ่งครับ damage ใบนะครับอย่างที่บอกว่าความเร็วในการโจมตีค่อนข้างธรรมดานะ ก็เป็น damage ใบนะครับ กว้าง 330 จุด มีการข้ามหลังจุดนี้แหละที่ผมมองว่าเฮ้ยเดินมาหน้าป้อมเนี่ยมันต้องมียังไงต้องมีจังหวะที่แบบไม่ได้อมตะตลอดเวลาตัวอมตะโดนฆ่าตายนะครับหรือว่ายังไม่ได้รับ buff นะครับยังไงก็ต้องมีโดนนะ อาจจะโดน damage หายไปเลยนะครับหรือว่าโดนใบ7วิผมว่ามันนานพอนะแถม cooldown skill นี้ 9 วิก็ถือว่าน้อยด้วยนะครับ Skill 2ครับอมตะนะครับแล้วก็แม่นยำ skill อันนี้ก็เป็นการป้องกันทีมนะ กว้าง 280 จุด buff หน้าป้อมด้วย cooldown skill ก็ต่ำอีกนะUltra 7 Hyper 5 คือ cooldown skill มันต่ำนะครับ ถ้ามันจะทะลุอมตะด้วยเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะ OP เกินไปหรือเปล่านะครับส่วนความสามารถ Hyper นะครับ อันนี้เป็นการ แอบปรับนะครับซึ่งเดี๋ยวอนาคตไกลๆมันอาจจะเหมือนกับเฮือกสุดท้ายก็ได้นะที่ในเกมบอกว่า5จริงๆเนี่ยปรับเป็น7ไปทั้งนานแล้วนะครับแล้วค่อยมาบอกที่หลังนะเคยมีครับเรื่องแบบนี้มีมาตลอดเวลานะครับอันนี้นะครับเมื่อฟื้นขึ้นมานะครับมีพลังชีวิต70เปอร์ใช่ไหม buff เพิ่มเป็น80เปอร์นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ ultra ก็ได้ hyper ก็ได้นะแต่ผมคิดว่าตัวนี้ค่าแฝงน่าจะอยู่ในร่าง hyper นะครับอาการใส่เกียร์ถ้ามีแต่เกียร์ฟรีนะก็ไม้คาถาเกียรติยศก็ได้นะครับหรือว่าคาถามนต์ดำผมเลือกชิ้นนี้เพราะว่าเอาต้าน skill ครับช่องกลางเกียร์ป้องกันดีสุด ผมเอาเกราะเอลซ่ามาใช้นะแล้วก็กระเป๋านะครับออก skill หลบ skill นะครับตัวนี้ก็จะหลบ skill เป็นหลักนะครับอันนี้ต้าน skill ก็เยอะอยู่นะแม่นยำ skill ก็เพียบเลยทีเดียว มาทดสอบกันเบื้องต้นนะครับ คลิปทดสอบวันนี้นะครับจัดมา6ตัวเลย ทดสอบคือทดสอบนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยอยู่เป็นทีมอาจจะใช้ดีนะครับแต่ว่าพอเล่นตัวต่อตัวเนี่ยอาจจะแบบสู้ชาวบ้านไม่ค่อยได้ก็มีอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยดูนะครับเป็นการทดสอบนะครับผมทดสอบค่อนข้างละเอียดนะ แร่ใช้น้อยมากครับเพราะว่าผมใส่เกียร์ ลดแร่2จุดนะ อันนี้ buff หน้าป้อมนะครับเอฟเฟกก็ไม่ได้ช้าอะไรมากมายครับ skill 2ก็ไม่ได้ช้าอะไรมากมายนะ damage ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเกียร์เรามีอยู่แค่นี้นะคือผมแนะนำตลอดนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ damage ให้แบบแรงมากมายก็ได้นะครับเน้น Ranger เนี่ยให้มันมี damage ประมาณนึงนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ให้มันยืนนานๆให้มันกลายเป็น damage สะสมนะ ไม่ต้องหวังผลอะไรมากมายหวังผลชนะธาตุครับคือใส่จริงๆเนี่ย ถ้าสมมติมีแค่เกียร์ฟรีอย่างนี้นะครับจุดเดียวก็พอครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เดี๋ยวทดสอบอีกด่านหนึ่งนะครับเพื่อให้ดูว่ามันมีการข้ามลึกไปขนาดไหนนะครับ คือบางคนเนี่ยโอ้โหเล่นใหม่ๆนะครับใส่เกียร์ สมมติเป็นว่องไวใช่ไหมเป็นว่องไวหรือพลังใส่โจมตีไกลไปหมดเลยครับมีเท่าไหร่ใส่หมดนะไม่ไปสนอย่างอื่นเลยครับปรากฏว่า Ranger เดินมาสะดุดล้มบ้างครับโดนดีดหูตายบ้างนะครับไม่ดีนะครับให้ Ranger เนี่ยมันมีพลังชีวิตนะครับหลบ skill ต้าน skill นะครับ มาตีพวกนี้นี่ถือว่าหนักขึ้นนะครับเดี๋ยวดูว่ากลุ่มที่มันข้ามไปยังข้างหลังเนี่ย มันจะมีการข้ามไปลึกขนาดไหนนะครับ บางตัวโดนตีก็ตายไปเลยครับก็ไม่ทันเห็น skill ใบ้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยโอ้โหดูโอ้โห อะไรเนี่ยข้ามไปดูเลยครับคืออย่างที่บอกแหละนะครับว่าตัวนี้เนี่ยอัลกอริทึมอาจจะไม่เหมือนกับ เอ็ดเวิร์ดแสงหรือทนายที่จะเน้นข้างหลังเลยอ่ะข้างหลังเลยเป็นหลักนะครับ ตัวนี้มันก็จะแบบมีไล่นะหน้ากลางหลังจะดูนะครับว่าเนี่ยอย่างเงี้ยลึกไหมล่ะลึกมากนะครับ โอ้โหคือหนักด้วยนะครับแล้วก็ลึกนะครับทดสอบกับ Ranger 6ตัวครับ มาตัวแรกครับทดสอบกับเอลซ่าที่ ID หลักนะครับอันนี้เจอกับ ว่องไวไม้นะครับ มาดูกันครับคือโดยปกตินะไหวพริบเนี่ย เจอกับว่องไวค่อนข้างจะเสียเปรียบนะถ้าตีกัน1ต่อ1นะครับแต่ว่าตัวนี้มันมี อมตะครับมีอมตะอาจจะ save ชีวิตได้นะครับส่วนเอลซ่าอย่างเงี้ยโหดบน top ตำนานใช้กันเพียบเลยครับแต่ว่าการเล่นกัน1ต่อ1เนี่ยถ้าสมมติเอลซ่านะครับ buff เยอะมากเกินไปนะครับ การใช้งานก็จะมีปัญหาได้บ้างนะแต่ถ้าเกิดรอบไหนออก damage skill เนี่ยเอลซ่าคือหนักแบบหนักมากจริงๆครับ คู่นี้ถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่ากันผมชอบเอลซ่ามากกว่านะ แต่ว่าถ้ามีทั้งคู่ก็ใช้ทั้งคู่ครับก็ให้มันเอื้อไปเลยนะครับ ให้ skill มันเอื้อกันนะครับเพราะว่าเอลซ่านี่ก็มีการเพิ่มระยะ skill นะครับ20 เปอร์ครับมีผลนะ นี่คือเรียกได้ว่า ก็โหดอยู่นั่นแหละแต่เอลซ่าเหมาะกับการเล่นเป็นทีมมากกว่านะครับ buff reset นะครับแล้วก็ยืนนานๆนิดนึงนะครับเพราะว่า damage เขาถือว่าค่อนข้างจะหนักครับมาดูนะครับนี่ เบนี้มารู้โหดไหมนะครับ เกียร์เอลซ่าเป็นเกียร์โหดนะครับเป็นเกียร์ของ ID หลักนะไปดู ID หลักได้นะครับให้ดูประมาณนี้เผื่อบางคนอยากจะเห็นเป็นคลิปฉบับเต็มนะครับ ต่อมาครับใครอยากรู้เกียร์เอลซ่าไปหาดูนะผมใส่เกียร์ตามจริงนะครับใน PVP นะครับต่อมาเจอกับซารีนาไม้ที่ ID 3มาดูกันครับซารีนาไม้เป็นตัวที่มีคนถามเยอะนะครับว่าปั้น max ได้ไหมคือมันก็จะมีความเก่งในระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่า damage skill 2 skill แล้วก็ทะลุนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้เล่นเป็นทีมเนี่ยบางทีมันจะเริ่มมีความแม่นลดลงนะแม่นยำ skill เนี่ยลดลงในลีกที่สูงขึ้นนะครับระดับลีกเพชรผมว่ามันโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเกิดขึ้นไป master เนี่ยต้องพึ่งตัวอื่นเยอะหน่อยนะครับข้อดีของซารีนาไม้ก็ยังเป็นเพิ่มแร่300หน่วยนะครับก็ยังถือว่าติดดีดูครับเนี่ยก็ยังติดอยู่เรื่อยๆนะเพิ่มแร่300หน่วยนะครับ แต่เบนิมารุเนี่ยคือก็อย่างที่บอกแหละใครไม่ชอบก็แล้วแต่นะแต่ผมมองว่าเฮ้ยมันโอเคอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในทีมที่ดีเหมือนกันนะครับอย่าง ID 8ยังถือว่าเป็น ID ใหม่ๆนะเดี๋ยวรอผมปั้นทีมนะครับรอผมหาเกียร์จนเสร็จสับก่อนนะ คือตอนนี้เนี่ยตัวยังถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะของผมเนี่ยตัว max นี่เพิ่งจะ3ตัวครับแต่ก็ถือว่ามีความโหดในระดับหนึ่งแล้ว ประมาณนี้ จริงๆไหวพริบเนี่ย battle 1ต่อ1เนี่ยเจอว่องไวมักจะแพ้นะแต่ว่าตัวเนี้ยมันมีอมตะนะครับถือว่าเป็นข้อจำกัดพิเศษนะเพราะว่าอย่างน้อยอมตะก็กันการโจมตีธรรมดากัน cri ได้นะครับ อาจเจอกับริวนะครับที่ ID4 มาดูกันครับ มีคนให้เปรียบเทียบว่าเทียบกับริวตัวไหนดีกว่ากันคือริวเนี่ยตอนออกมาใหม่ๆเก่งนะ ริวเนี่ยเคยมีช่วงที่ตำนานเนี่ยก็เอากลับมาใช้กันเยอะมากเพราะอย่างที่บอกว่า damage ทะลุแล้วก็ใบนะครับแต่ถ้าเกิดมันยิงนะครับไม่ทะลุนะครับความแม่นยำต่ำมันก็ไม่ดีนะครับหรือว่า Ranger บางตัวนะครับมันก็ตายง่ายแล้วคือตัวใหม่ใช้ไล่กว่าเนี่ยผมจะใช้คำนี้อยู่ตลอดนะ ส่วนถามว่าเบนิมารุจะโดน nerf ตอนไหนก็ไม่รู้ครับผมบอกแล้วครับว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่า Ranger จะโดน nerf เมื่อไหร่เพราะบางตัวเนี่ยบทมันจะเก่งมันก็เก่งเป็นปีก็มีนะหลายตัวนะครับเก่งชนิดที่ว่า damage ก็ยังหนักเหมือนเดิมครับหลบ skill ก็โหดเหมือนเดิมครับบางตัวก็เป็นปีนะ เมื่อเทียบกัน2ตัวนี้แล้วเนี่ยผมให้เบนิมารุนะ แม้ว่าจะไม่ทะลุนะครับแต่ว่า damage หนักนะครับแล้วก็ข้ามหลังด้วยนะครับ ตีใน stage ปกติดูเหมือนไม่หนักนะ แต่นี้มันปล่อยหลายตัวนะมันปล่อยหลายตัวนะ ให้ดูประมาณนี้นะครับ โอเคเจอกับริวครับแน่นอนก็ต้องเจอกับไทกะครับคลิป Ultra Max เนี่ย เจอกับไทกะแล้วแบบว่า มีสู้กันนานนะมีสู้กันนานดูคลิปนี้ครับว่าพอเป็น hyper ปุ๊บเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ให้ใช้วิจารณญาณครับกันด้วยตัวเองนะ ว่ามันปรับอะไรไปบ้างครับใช้ดีขึ้นแค่ไหนนะครับอันนี้ไทกะหลบครับ เนี่ยไทกะอย่างเงี้ยตัวที่มันเก่งมาตั้งแต่แรกนะครับ คือเสือก็ยังเป็นเสือเล่นเป็นทีมก็ยังดีนะครับโดนใบไปแล้วครับได้เปรียบแล้วครับ โดนใบ7วินี่ค่อนข้างจะนานนะ นี่ครับยิงไม่ตายไม่เป็นไรนะครับเอาใบพอนะครับหวังผลระยะยาวนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า คือด้วยความที่ว่าเขายืนค่อนข้างจะไกลนะครับเหมือนลูเดียสอะลูเดียสก็ไม่ทะลุนะแล้วลูเดียสยืนค่อนข้างจะไกลด้วยนะครับ แต่ว่าโอเคแหละลูเดียสเขามีความสามารถ hyper นะครับที่บน top ก็จะยังเห็นเยอะอยู่นะลูเดียสนะครับ คือ Ranger ผมจะบอกแบบนี้ว่าเมื่ออยู่ในลีกที่สูงขึ้นเนี่ย Ranger ไม่จำเป็นต้องตีหนักมากเลยนะครับหวังผลจาก skill รอบข้างที่เป็นทางป่วนนะครับหรือว่าเป็นความสามารถ hyper นะครับตัวนี้ต้องยอมรับว่าความสามารถ hyper ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็แค่ตายแล้วฟื้นขึ้นมานะครับ แต่ว่า skill ใบของเขาเนี่ย พอมันข้ามหลังปุ๊บเนี่ยแน่นอนก็มีความโหดอ่ะเจอไม้กวาดเกลี้ยงหมดเลยนะแต่ก็อย่างที่บอกว่าวัดผลแบบ 100% ไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันมีเรื่องของ bot ด้วยประมาณนี้นะครับ เจออินุยาชาที่ ID 2อันนี้ชนะธาตุแล้วนะครับ คลิปก่อนเจออินุยาชากดหน้าป้อมเลยนะครับ คลิปนี้มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ ขีปนาวุธก็จะมาช่วยยำนะเพราะว่าอยู่หน้าป้อมเริ่มเกมมีกระตุกนิดนึงครับก็เลยมาโดนยำอยู่ตรงนี้นะ มาดูกันว่าจะเอาตัวรอดได้ไหมนะครับ คืออย่างที่บอกแหละว่า skill ใบ้นะครับมันก็จะเห็นว่า Ranger ก็ยังตีได้อยู่นะครับได้รับ buff cri ก็ยังตี cri ได้นะครับสำหรับพวกสายว่องไวนะครับบางคนก็เลยมองว่าโอ้ยมันแค่ใบ้เองทำอะไรมันทำอะไรมากไม่ได้นะครับไม่เหมือนกับเปลี่ยนร่างใช่ไหมเปลี่ยนร่าง stun ยืนนิ่งบางคนก็เหมือนแบบ สารในสมองอ่ะมันส่งผลให้เราเห็นว่าเฮ้ยโดนใบ้เนี่ยมันยังขยับได้มันยังตีได้ไม่โหดแต่จริงๆเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันโหดนะ คือมันติด7วินะครับไม่ทะลุเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยนะครับคือถามว่ามีผลไหมมันก็มีผลอยู่เหมือนกันแหละนะครับว่าถ้าเกิดเจอกลุ่มอมตะมันก็คือยิงไม่เข้าเลยนะครับ ก็ต้องอาศัยจังหวะ2ให้เพื่อนเนี่ยช่วยล้างอมตะ นะครับแต่ถ้าเกิดตัวที่มาจากหน้าป้อมเนี่ย กำลังวิ่งวิ่งมาครับแน่นอนมันไม่มีอมตะ 100% น่ะมันจะไม่มีทีมไหนที่แบบเฮ้ยอมตะขึ้นกัน 100% มันต้องมีจังหวะที่โดนลบอมตะไปบ้างครับหรือว่า buff ไม่ขึ้นนะครับผมเลยมองว่า มันเก่งนะ อันนี้โดนบี้อยู่หน้าป้อมนะครับก็เอาตัวรอดได้นะครับ เอาตัวรอดจากขีปนาวุธนะไม่ใช่อะไรนะครับสุดท้ายเจอจระเข้อันนี้คือน่าจะ ยิง กระตุยเลยครับมาสุดท้ายครับ การทดสอบคือการทดสอบนะ ให้ดูนะครับแบบใช้ วิจารณญาณเราเองนะครับ มาสุดท้ายครับ เกียร์นะครับ ใช้คาถามนต์ดำชิ้นเดียวครับแต่ว่าหลบ skill ตั้ง skill ค่อนข้างเยอะนี่เห็นไหมตีตัวเดียวตายไปเลยนะครับ นี่ครับ ขึ้นปุ๊บตายปั๊บ ธนะธาตุครับ จระเข้ก็โหดจระเข้ก็โหดอยู่ครับ จระเข้ก็เป็นตัวที่ปั้น max ได้แต่จระเข้ก็เป็นตัวที่โดน nerf เหมือนกันนะคำว่าโดน nerf ไปดู ในคลิปเมริโอดัสละกันนะผมอธิบายเอาไว้เนี่ยซึ่งนะครับข้อมูลพื้นฐานอันเนี้ยใช้ได้กับ Ranger ทุกตัวเลยนะครับเรื่องของการ nerf นะครับ nerf แบบตั้งใจ nerf จนกากไปเลยก็มีแต่ว่าต้องเป็นตัวที่แบบโหยใช้งานนานเป็นปีๆอยู่เหมือนกันนะหรือ nerf ตาม step ตามระยะเวลาของมันนะหรือว่าเป็นเรื่องของ patch เรื่องของ bug อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกผมก็จะไม่ได้บอกทั้งหมดแหละเพราะว่าบอกทีก็ดราม่าทีนะผมไม่อยากให้มันมีผลกระทบต่ออะไรมากมายเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ วงการซื้อขาย ID นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนเขาก็อยากให้ Ranger มีราคาบ้างนะครับก็จะบอกว่าตัวนี้เก่งอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคือตัวไหนเก่งก็จะบอกว่าเก่งนะครับตัวไหนพอจะมีจุดเก่งที่นำมาใช้งานได้ก็ต้องบอกแบบนั้นเพราะว่าบางคนทีมเขาแบบเป็นทีมสร้างใหม่อย่างเงี้ยเราก็บอกจุดดีว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันพอจะมีจุดดีอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ผมหลีกเลี่ยงตัวบินนะทีมผมไม่มีตัวบินนะครับ ทีมผมไม่มีตัวกันบินครับมีตัวบินอยู่ ตี PVP ทิ้งท้าย2ทีครับ มาดูกันครับโหฝั่งศัตรูโหดครับศัตรูโหดเลยครับ คือขึ้นชื่อว่าเป็นแสงมืดเนี่ยโหดแน่นอนอยู่แล้วนะยิ่งถ้าเกิดมีเกียร์ดีนะครับ แต่ว่าตัวเขายังไม่ max ใช่ไหมอันนี้สลับฝั่งเลยครับ โดนลำนำเลยนะครับ เป้าหมายเราให้ดูหน้าป้อมเนี่ยเห็นไหมหน้าป้อมคืออย่างน้อยโดนใบนะครับโดนใบ ก็เงียบไปเลยครับ7 วินาทีครับคือเรียกได้ว่า ช่วยทีม มันถือว่าเป็น Ranger ที่ถ้าสมมติไม่ได้หวัง damage เราก็ไปพึ่งนะครับอมตะกับแม่นยำ skill ก็ได้ผลนะครับหรือ skill ใบ้ครับช่วยใบ้นะครับก็ให้ตัวอื่นเนี่ยช่วยจัดการครับก็แน่นอนนะ ว่า skill ใบ้ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่ามันนานถึง7 วิเลยทีเดียวนะครับ โอเคตีกันรอบสุดท้ายครับ ก็คงจะเห็นกันชัดขึ้นนะครับลองตีกับทีมนี้เลยนะครับเป็นทีมที่ โอ้โหอันนี้คือโหดไปไหม ลองดูดีกว่านะครับอันนี้คือ Max นะครับ9ตัว คือถ้าเกิดประเมินเบื้องต้นเนี่ยผมต้องแพ้แน่ๆนะเดี๋ยวดูว่าการมี Ranger แบบนี้อยู่ในทีมมันจะช่วยทีมได้ดีขนาดไหนถ้าเป็นปกติผมจะต้อง รีทิ้งนะเจอแบบนี้รีทิ้งแน่ๆนะครับ แต่นี้คือลองสู้ดูครับ ดูกลุ่มข้างหลังครับ โอ้โหนี้โดนความสามารถ hyper ของรูเดียสครับอันนี้ไม่ไหวจริงๆนะ โอเคไม่ไหวครับไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะ เราก็ต้องพยายามสู้ตามที่พอจะสู้ได้ครับ เนี่ยโดน5วินะครับเนี่ยอย่างเงี้ยรูเดียสเนี่ยรูเดียสเอลิสครับก็เพิ่ม5วิก็ยังเพิ่มตลอดนะ ชินจังฮิมาวริครับบทจะติดนะครับเพิ่มแร่ 1,000 ก็ติดแบบโหดๆนะครับ ไม่ไหวจริงครับ <laughs> ไม่ไหวจริงก็ต้องยอมนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ให้เห็นกันทุกมุมมองนะครับ battle นะครับ ไม้นะครับ4ตัวนะว่องไว2ไหวพริบ2ครับก็ กวาดเรียบเลยครับ damage เขาหนักบ้างจริงนะอาจเจอกับธาตุน้ำสายพลังเนี่ยก็แน่นอนกวาดเรียบนะครับแต่ว่าการเล่นเป็นทีมก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดเจออมตะแบบตลอดเวลาซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะเหมือน skill กันก๊อปปี้ผมก็บอกแล้วว่ามันกันก๊อปปี้ไม่ได้ตลอดเวลาถ้าอยู่ในลีกที่ skill ติดดีนะครับอันเนี้ยบอกอยู่ตลอดเวลานะบางลีกเนี่ยมันเป็นลีกที่แบบว่าซัด skill ซัด damage กันเนี่ยแล้วกันกันไม่ได้นะครับแต่พอมันอยู่ในลีกที่สูงขึ้นเนี่ยบางตัวก็จะแบบเริ่มใช้ไม่ดีแล้วนะครับต้องแบบปล่อยตัวเยอะๆมีเยอะแยะมากมายนะก็ต้องอาศัย Ranger พวกประมาณนี้แหละพวกป่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้โกงอะไรเนี้ยโกงชัดเจนครับแสงมืดนะแสงมืดค่อนข้างจะโกงนะครับทำออกมาเพื่อที่จะ ขายนะครับตัวแสงมืดเป็นของตัวเกมนั่นเองนะต้องหาตัวป่วนแบบนี้ครับมาช่วยนะครับ ช่วยให้แบบว่าหยุดยั้งศัตรูให้แบบไม่ออก skill หรือแบบว่าไม่ทำอะไรเลยครับจากเปลี่ยนร่างหรือ stun นะครับต้องมีตัวแบบนี้อยู่ในทีมทีมก็จะเล่นได้ดียิ่งขึ้น อย่างตัวชิระเนี่ยไปดูคลิปแล้วกันนะว่าอย่างชิระเนี่ยก็ถือว่าช่วยทีมได้โหดมากๆครับเอาวันนี้บทสรุปประมาณนี้ผมให้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโคโรโบนะครับส่วนใหญ่ผมจะยืนพื้นที่เก่งเก่งมาก โกงครับผมให้อยู่ในเก่งมากเอาไว้ก่อนเพราะว่าเรื่องของความสามารถไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะก็สำหรับผมมองว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบข้ามเลยนะครับ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ